สวัสดีครับ ผมชื่อนายพงษ์ดนัย เลิศขามป้อม ปวส 2 E5
สวัสดีครับ ผมนายพงศ์พิสิฏฐ์ หมู่ไพบูลย์ ปวส 2 ห้อง E5 ครับ วันนี้พวกผมก็จะมานำเสนองานเรื่องคาปาซิเตอร์นะครับ คาปาซิเตอร์แบ่งออกได้ 3 ประเภทก็คือ 1. Fixed capacitor หรือเรียกอีกอย่างว่าตัวประจุแบบค่าคงที่ครับ 2. Variable capacitor หรือเรียกว่าประจุแบบปรับค่าได้ครับ นี่คือรูปนะครับ 3 คือ Select capacitor คือตัวเก็บประจุแบบเลือกค่าได้นะครับ ส่วนโครงสร้างของคาปาซิเตอร์ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนเล่าให้ฟังครับ
โครงสร้างคาปาซิเตอร์ขึ้นอยู่กับประเภทของคาปาซิเตอร์ เช่น Variable capacitor หรือ Fixed capacitor หรือ Select capacitor ตามรูปนะครับ โครงสร้างพื้นฐานประกอบด้วยตัวนำสองชิ้น วางขนานกัน คั่นด้วยฉนวนที่เรียกว่าไดอิเล็กทริก โดยประมาณประจุที่เก็บได้ขึ้นอยู่กับความต่างศักย์ คร่อมตัวเก็บประจุ และความจุของตัวเก็บประจุ ตามสมการ C เท่ากับ Q slash V จุดคาปาซิเตอร์ หรือตัวเก็บประจุเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญในวงจรไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ทำมาจากสองแผ่นตัวนำ Parallel Conductive คั่นกลางด้วยไดอิเล็กทริก ซึ่งเป็นวัสดุที่เป็นฉนวน ประกอบเข้าด้วยกันเหมือนแซนด์วิชสำหรับฉนวนไดอิเล็กทริกสามารถทำมาจากวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้าหลายชนิด เช่น พลาสติก ยาง เซรามิก หรือแก้ว หลักการทำงานของคาปาซิเตอร์ เชิญคุณพงศ์พิสิฏฐ์ครับ
ครับ คุณพงษ์ดนัย หลักการทำงานของคาปาซิเตอร์นะครับ หรือตัวประจุ ตัวเก็บประจุ คือเมื่อมีตัวเก็บประจุไปต่อเข้ากับวงจรหรือแหล่งจ่ายไฟครบวงจรนะครับ เราจะสังเกตได้ว่ากระแสไฟฟ้าไม่สามารถไหลผ่านตัวเก็บประจุ มองเป็น Open Circuit ก็เพราะว่าในตัวเก็บประจุมีฉนวนกั้นอยู่นะครับ ในขณะเดียวกันก็เกิดประจุไฟฟ้าที่ไหลข้ามฉนวนไม่ได้ก็ติดอยู่ที่แผ่นตัวนำครับทำให้ด้านนั้นมีประจุไฟฟ้าลบ และอิเล็กตรอน เยอะนะครับ ส่วนแผ่นตัวนำด้านตรงข้ามก็กลายเป็นประจุไฟฟ้าด้านบวกเพราะอิเล็กตรอนไหลไปอีกด้านหนึ่งจำนวนมากครับ
การที่มีประจุติดอยู่แผ่นตัวนำของตัวเก็บประจุได้ก็เพราะว่าแต่ละด้านมีประจุไฟฟ้าขั้วตรงข้ามกันทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก อิเล็กทริกไฟล์ดึงดูดซึ่งกันและกัน เช่นขั้วบวกและขั้วลบดึงดูดกันขั้วบวกและขั้วบวกผลักกันขั้วลบและขั้วลบผลักกัน ซึ่งทำให้ตัวเก็บประจุสามารถเก็บพลังงานศักย์หรือแรงดันโวลเตจไว้ได้ หน้าที่การทำงาน คาปาซิเตอร์ทำหน้าที่เก็บพลังงานในสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่สร้างขึ้นระหว่างคู่ฉนวน โดยมีค่าประจุไฟฟ้าเท่ากัน เป็นอุปกรณ์พื้นฐานสำคัญในงานไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ และเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ และพบได้ทุกวงจรที่มีคุณสมบัติตรงข้ามกับตัวเหนี่ยวนำ จึงมักใช้หักล้างกัน หรือทำงานร่วมกันในวงจรต่างๆ การตรวจสอบด้วยมัลติมิเตอร์อนาล็อก หรือมิเตอร์แบบเข็ม ใช้ปรับย่านวัดไปที่ค่าความต้านทาน R คูณ 1K แล้วนำปลายสายของมิเตอร์มาจี้ที่ขั้วทั้งสองของคาปาซิเตอร์ ถ้าคาปาซิเตอร์ใช้งานได้ เข็มมิเตอร์จะสวิงขึ้นมาในระดับครึ่งสเกล แล้วเข็มจะค่อยๆลดลง ถือว่าคาปาซิเตอร์ยังใช้งานได้ แต่ถ้าคาปาซิเตอร์ขาด เมื่อวัดแล้วเข็มจะไม่กระดิกขึ้น และในกรณีที่คาปาซิเตอร์ลัดวงจรภายใน เข็มมิเตอร์อนาล็อกจะขึ้นและไม่ลดลง ซึ่งก็แสดงว่าคาปาซิเตอร์ลัดวงจรภายในสำหรับการรายงานเรื่องคาปาซิเตอร์วันนี้ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ